เสริมสร้างความรอบรู้สุขภาพจิต โรงเรียนศรัทธาสมุทร จังหวัดสมุทรสงคราม โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ ห้า กรมสุขภาพจิต กิจกรรมมีดังนี้ การเปลี่ยนแปลงและปัญหาสุขภาพจิตในวัยรุ่น Who are you รู้จักฉัน รู้จักเธอ แต้มสีแต้มใจ ลูกโป่งอารมณ์ การตั้งเป้าหมายในชีวิต รู้อยู่รอดเมื่อโดนบูลลี่ หนึ่ง การบรรยายเรื่องการเปลี่ยนแปลงและปัญหาสุขภาพจิตในวัยรุ่น สอง เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล Self Awareness กิจกรรม Who are you รู้จักฉัน รู้จักเธอ
ส่วนจุดอ่อนของพวกเราก็คือ เชื่อและยอมรับคนยาก ไม่มีความยืดหยุ่น โลกแคบ คิดนาน ระวังตัวมากเกินไป ติดอยู่ในกรอบเดิมๆ โลกส่วนตัวสูง เย็นชากับความรู้สึกค่ะ
หมีหมีนะคะเป็นสัตว์ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความอดทนค่ะแถมยังเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาน่ารักของกันและน่าทะนุถนอม
สาม ความภาคภูมิใจในตนเอง Self Esteem กิจกรรมแต้มสีแต้มใจ สี่ การเผชิญปัญหาด้วยปัญญา Life Skill กิจกรรมลูกโป่งอารมณ์และเทคนิคคลายเครียด ห้า การตั้งเป้าหมายในชีวิตด้วยศักยภาพเชิงบวก Positive Life Set Goal กิจกรรมตัวฉันในวันนี้ที่ดีกว่า หก แนะนำแอปบัดดี้ กิจกรรมรู้อยู่รอดเมื่อโดนบูลลี่
ปัญหาของผมผมเห็นล้อชื่อพ่อแม่ ตอนป .หก ทั้งห้องของผมล้อแต่ชื่อพ่อแม่ผม ผมไม่รู้จะทำยังไนี้ผมก็ได้ผ่านมันมาได้ โดยการที่เราไม่สนใจ
เอ เอ อาร์ หลังจากการทำกิจกรรม น้องๆรู้จักการบูลลี่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วถ้าน้องๆถูกบูลลี่น้องๆจะทำยังไงบ้างคะ
อ่าเราก็รับฟังในสิ่งที่เป็นจริง ถ้าอันไหนที่ไม่เป็นความจริงเราก็ปล่อยผ่านไปครับ
เอ่อถ้าสมมติว่าเวลาเขามาบูลลี่เราผมจะพูดกลับไปคำเดียวว่าสู้ๆนะผมว่าคนที่เขามาบูลลี่เราเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาของเขาเหมือนกันเขาอาจจะว่าต้องการความสนใจแต่ถ้าเรามีวุฒิภาวะมากพอวุฒิภาวะมากพอครับเราอาจจะให้กำลังใจเขาแบบเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้การที่เขาบูลลี่เราไม่ใช่ว่าเขาผิดอย่างเดียวเราอาจจะให้คำปรึกษาเขาเพิ่มก็ได้ว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกหรือว่าไม่ควรเพราะว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้คำตอบว่ามันเป็นที่เป็นการบูลลี่ไหมเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดครับ
แล้วน้องๆปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครบ้างคะ
เพื่อนสนิท แล้วก็ครูแนะแนว
สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม